สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ กระเทียมเจียวครับ อยากเห็นวิธีการเจียวของเชฟนะครับ เจียวกระเทียมแบบไหนนะครับ มาทำให้ดูเลยครับนี่ครับ กระเทียมครับใส่น้ำใส่เครื่องปั่นนะครับ ผมใช้วิธีการปั่นเอานะครับ ก็ปั่นเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยนะครับ บีบน้ำเนี่ยครับ ให้ทุกคนชมเลยนะครับ ใกล้ๆครับ ผมใช้ประมาณนี้นะครับ นี่นะพอบีบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่กระชอนนะครับ หรือตะแกรงนะครับ ใส่ตั้งไว้ครับ แล้วก็ทำจนเต็มนะครับ ส่วนกระเทียมนี้ก็เป็นกระเทียมที่ผมซื้อมาเป็นกระสอบนะครับ แล้วก็มาปอกเองนะครับ กระเทียมนี้ต้องดูด้วยนะครับ กระเทียมเราต้องอย่าให้เขานิ่มนะครับ ถ้านิ่มนี่เจียวก็กรอบยากนะครับ ให้เขาลูกแข็งๆนะครับ ให้เขาเม็ดเต่งๆนะครับ เม็ดแข็งๆนะครับ เวลาเจียวก็จะกรอบดีนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้จนเต็มกระชอนนะครับ ใช้กับเมนูกั้งทอดกระเทียมทุกอย่างนะครับ ที่ทอดกระเทียมที่เห็นในคลิปนะครับต่างๆนะครับนั่นนะครับ จากกระเทียมปั่นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมนะครับนี่ครับ พอได้แล้วคราวนี้นะครับ กระเทียมสังเกตดูนะครับ เขาจะมียางนะครับ ผมก็จะใช้น้ำนะครับ ล้างยางออกสักนิดหน่อยนะครับ นี่จะช่วยให้เวลาเจียวนะครับ จะเจียวง่ายนะครับ กระเทียมเขาจะไม่ดำนะครับ จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ล้างน้ำออกสักนิดหน่อยนะครับ ล้างยางเขานะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ก็มาบีบน้ำครับ ใช้ผ้านะครับ ผ้าขาวบางหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับ มาบีบให้น้ำเขาออก บีบให้แห้งเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการเจียวกระเทียมนะครับทำไมกระเทียมร้านผมถึงกรอบจังนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูด้วยนะครับเจียวให้ดูด้วยนะครับแล้วก็จะ ทำเมนูกั้งทอดกระเทียมให้ดูด้วยนะครับและการปรุงกระเทียมด้วยนะครับวิธีการผัดด้วยนะครับ จะทำให้จบในคลิปเดียวเลยนะครับ เนี่ยครับแห้งประมาณนี้นะครับคือให้แห้งเลยนะครับยิ่งแห้งยิ่งดีนะครับ ส่วนเวลาเราบีบน้ำครับเขาจะเป็นก้อนนะครับผมก็จะเกลี่ยๆนะครับให้เขากระจายตัวนะครับ เพราะเวลาเจียวจะได้สม่ำเสมอครับไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ ก็บีบแบบนี้จนหมดเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็เกลี่ยนะอันนี้บีบหมดแล้วนะครับคือแห้งเลยครับให้ดูนะครับ แห้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจียวกันครับ มาเจียวกันนะครับวิธีการเจียวนี้ก็สำคัญนะครับ มาดูวิธีการเจียวของผมนะครับ ให้กระทะร้อนสักนิดหน่อยครับแล้วก็น้ำมันนะครับผมใช้น้ำมันใหม่เลยนะครับ คราวนี้ก็เตรียมครับกระชอนนะครับเตรียมนะครับ เตรียมไว้ก่อนเลยครับเวลาเทจะได้เทสะดวกนะครับเพราะว่าเวลาน้ำมันร้อนๆนะครับต้องรีบทำนะครับ อุปกรณ์เตรียมพร้อมครับคราวนี้ก็นี่ครับกระเทียมเมื่อสักครู่นะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเตานะไม่ได้เปิดไฟเลยนะครับ อย่างน้ำมันเย็นอยู่นะครับผมก็จะนี่ครับ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็เกลี่ยนะครับเกลี่ยให้เขากระจายให้ทั่วก่อนนะครับ แล้วก็เช็คดูด้วยนะครับว่าเขาเป็นก้อนอีกหรือเปล่านะครับถ้าเป็นก้อนเราก็จะ เกลี่ยให้เขากระจายตัวนะครับ เนี่ยพอเจอก็เกลี่ยๆนะครับ พอกระจายดีแล้วนะครับคราวนี้ก็ เปิดไฟครับจากน้ำมันเย็นๆเลยนะครับ คราวนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไม่ให้เขาติดกระทะนะครับ ผมจะคนอยู่ตลอดเลยนะครับจะกวนอยู่ตลอดนะครับเพื่อไม่ให้เขาติดกระทะ ส่วนมากที่เขาจะไหม้ครับเขาจะไหม้จากขอบมาก่อนนะครับจากขอบกระทะนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ จนน้ำมันเขาเริ่มร้อนนะครับนี่ครับ สังเกตดูนะครับเขาจะร้อนจากขอบมาก่อนนะครับ ก็ต้องระวังครับตรงนี้ครับ ยิ่งถ้าร้อนๆจัดๆด้วยนะครับต้องระวังเลยนะครับ ก็คนไปจนกว่าเขาจะเดือดนะครับ คราวนี้เดือดแล้วนะครับ ผมก็จะไม่เร่งไฟครับใช้ไฟระดับเดียวตลอดครับส่วนนี้เป็นพริกแดงจินดาแห้งนะครับ ผมใช้น้ำร้อนครับแช่ครับเดี๋ยวผมจะมาทอดด้วยนะครับ ทอดแล้วก็ใส่ไปรวมกับกระเทียมนะครับ เพื่อเป็น texture ในการทานนะครับ นี่คือจะได้แล้วนะครับนี่ครับเริ่มลอยแล้วนะครับอันนี้ผมตัดคลิปให้ดูนะครับ เขาจะเริ่มลอยแล้วนะครับสังเกตดูนะครับ อันนี้ต้องระวังแล้วนะครับ นี่ครับ ตามขอบเริ่มลอยนี่จะได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เบาไฟได้นะครับแล้วก็ผมเช็คนะครับนี่ครับ เช็คถ้าเวลาบีบนะครับเขาจะแห้งนะครับถ้ายังไม่แห้งก็ยังไม่ได้นะครับถ้ารู้สึกว่าแห้งๆแล้วคราวนี้ก็เบาไฟนะครับ เบาไฟหรือปิดไฟเลยนะครับ ให้น้ำมันเขา ไม่ร้อนจัดนะครับเวลาเราเทนะครับจะได้ไม่ไหม้นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสีได้แล้วผมปิดไฟแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับ เทใส่ตะแกรงนะครับหรือกระชอนนะครับ วิธีก่อน จะได้นี่ครับสำคัญนะครับผมจะปิดไฟก่อนนะครับ ปิดไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ ในเวลาเทในตะแกรงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่า ความร้อนของน้ำมันครับเขาจะยังมีอยู่นะครับเวลาเราปิดไฟก่อนสามารถช่วยได้นะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับกด เขาจะมีน้ำมันอยู่นะครับ นี่นะครับน้ำมันไหลเลยนะครับก็กดให้เขาแห้งที่สุดนะครับ ก่อนจะไปใส่ ผมใช้กระดาษทิชชู่รองนะครับ กับเป็นกระดาษนะครับเป็นกระดาษซับมันแล้วก็กระดาษทิชชู่วางข้างบนนะครับ เดี๋ยวคอยชมนะครับ เพื่อให้เขาแห้งสนิทเลยนะครับผมจะให้เขาแห้งสนิทเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับ ข้างล่างจะเป็นกระดาษนะครับส่วนข้างบนนี่จะเป็นทิชชู่นะครับ4ชั้นครับผมใช้กระดาษทิชชู่ รองนะครับ แล้วก็เกลี่ยนะครับเกลี่ยให้เขากระจายตัวมากที่สุดนะครับให้ความร้อนเขาระเหยออกไป ให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็กระดาษทิชชู่ครับจะช่วยได้เยอะนะครับเขาจะซับน้ำมันได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็เกลี่ยให้เข้าทั่วนะครับ ผมจะทำแบบนี้ประมาณ3รอบนะครับ 3-4 รอบนะครับ คราวนี้เมื่อสักครู่ที่ผมบอกครับ พริกแดงจินดาแห้งนะครับ มาทอดครับ ทอดให้กรอบครับ เพื่อเป็น texture ในการทานนะครับ บางคน ชอบเผ็ดนะครับ เผ็ดนิดๆครับ ก็ทานพริกนะครับ กินพริกไปได้เลยนะครับ ทอดให้กรอบครับ วิธีการทอดก็ทำน้ำมันเจียวกระเทียมเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ใส่ลงไปครับ น้ำมันร้อนๆครับ ใส่ลงไป ก็ทอดครับ ทอด ให้เขากรอบนะครับ กรอบก็จะดีมากๆนะครับ เวลาทานนะครับ ก็จังหวะรอกระเทียมด้วยนะครับ ให้กระเทียมเขา หายร้อนนะครับ แล้วก็น้ำมันครับที่อยู่ในกระเทียมนะครับ จะได้ ซึมลงไปด้านล่างนะครับ กระดาษทิชชู่จะช่วยดูด ซับน้ำมันได้ดีเลยนะครับ พอเราเจียวทอด พริกแห้งแล้วนะครับ เราก็จะไปใส่บน กระเทียมเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ เอาไปใส่รวมได้เลยนะครับ คราวนี้ก็เกลี่ยนะครับ พอตั้งไว้สักครู่นะครับ อันนี้ผมตัดภาพให้ชมอีกแล้วนะครับ น้ำมันครับ สังเกตที่น้ำมันนะครับ เขาจะซึมลงไปด้านล่างนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นชัดๆเลยนะครับ พอเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะทำ กระดาษทิชชู่ รองอีกครั้งหนึ่งครับ ประมาณ3รอบนะครับ ผมทำนะ 3-4 รอบนะครับ นี่ครับ ดึงกระดาษออกมาครับที่ เดี๋ยวจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ประมาณ4ชั้นนะครับ รองครับ คือต้องพยายามทำให้กระเทียมนะครับ แห้งให้สนิทนะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ได้นานมากๆนะครับ เก็บได้ไม่ต่ำกว่า2เดือนนะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ เวลาทานเวลาผัดนี่ก็ยังกรอบอยู่นะครับ ถ้าทำแบบนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ถ้ากระเทียมไม่แห้งนะครับ ถ้าเราเก็บไว้นะครับ กระเทียมจะไม่กรอบนะครับ ผมต้องการให้แห้งสนิทเลยนะครับ นี่ครับก็ทิชชู่นะครับ 4ชั้นครับ แล้วก็เอามาเทครับ แล้วก็เกลี่ยเหมือนเดิมครับ ทำแบบเดียวกันนะครับ ก็เกลี่ยให้เขากระจายครับพอเขาแห้งสนิทแล้วนะครับก็บรรจุ ใส่ภาชนะครับหรือใส่ถุงนะครับ ปิดฝาให้สนิทครับอยู่ได้นานครับ แล้วก็จะใช้แล้วค่อยเอามาใช้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะไป ทอดกั้งให้ทุกคนชมนะครับแล้วก็การปรุงกระเทียมของกั้งด้วยนะครับ นี่นะครับ กั้งผมจะทำให้ดูก็คือตอนนี้ โลครึ่งนะครับก็การปรุงกระเทียมครับก็ชูรสครับน้ำตาลครับ แล้วก็เกลือนะครับ ใครไม่ทานอะไรไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้ผมทำให้ชมนะครับ พอใส่รสชาติได้แล้วก็คลุกเคล้านะครับ ให้ กระจายตัวทั่วถึงนะครับ ก็มีอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับมีพริกนะครับกระเทียมครับ ก็คลุกเคล้าให้เขากระจายทั่วถึงนะครับ เวลาผัดจะได้ รสชาติจะได้ทั่วถึงนะครับ เราจะมาทอดกั้งกันแล้วนะครับกั้งผมจะเป็นกั้งแก้วนะครับหรือกั้งตั๊กแตนนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับนี่ครับโลครึ่งนะครับ กั้งพร้อมกระเทียมพร้อมครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับการทอดกั้งนะครับ กั้งเปลือกเขาจะหนานะครับน้ำมันต้องร้อนก่อนนะครับเพื่อให้ เปลือกเขากรอบนะครับ แล้วเวลาแกะทานจะได้แกะง่ายๆนะครับ เวลาเปลือกกรอบนะครับเวลาเราแกะนะครับเปลือกเขาก็จะหักไปด้วยนะครับแล้วก็ จะทานง่ายนะครับ ทอดกั้งก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ นี่หั่นเป็นชิ้นนะครับตัวหนึ่งก็หั่น4ชิ้นครับ แต่บางครั้งก็ ถ้าลูกค้าต้องการทั้งตัวก็ทอดทั้งตัวให้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ นี่จะได้แล้วนะครับ นี่ครับ พอ สุกแล้วได้แล้วนะครับเปลือกกรอบแล้วนะครับ ตักพักไว้ครับให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ คราวนี้ก็วิธีการผัดกระเทียมนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับการผัดกระเทียมถ้าใครผัดไม่เป็นนี่กระเทียมไหม้นะครับหรือทำให้กระเทียมไม่กรอบได้นะครับเพราะว่ากระเทียมเราได้ปรุงรสชาตินะครับ ไฟไม่ต้องเปิดครับปัดกระทะให้แห้งเลยนะครับ แล้วก็กั้งใส่ลงไปครับ แล้วก็เปิดไฟให้อย่าแรงนะครับ อย่าให้กระทะร้อนนะครับ ไม่งั้นเขาจะไหม้นะครับกระเทียมนะครับ เปิดไฟแค่กระทะอุ่นๆครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับนี่ครับผมปิดไฟแล้วครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาตักใส่จานได้เลยครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะได้กั้งทอดกระเทียมกรอบๆหอมๆครับ แล้วก็มีรสชาติด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ